ครับขอบคุณครับต่อไปท่านสิริลภัสกองตระการเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาค่ะดิฉันสิริลภัส กองตระการนะคะผู้แทนราษฎรจากบางกะปิวังทองหลางกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันจะขออภิปรายในส่วนของการแก้ไขเพิ่มเติมในมาตราหกวงเล็บหนึ่งนะคะนั่นก็คือการกระทำคุกคามทางเพศโดยการเฝ้าติดตามค่ะ ข้อมูลจากสำนักงานสืบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกานะคะก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสะกดรอยตามหรือว่า stalking นะคะไว้ว่าพฤติกรรมที่บุคคลหนึ่งกระทำเพื่อเฝ้าติดตามและคุกคามผู้อื่นอย่างต่อเนื่องโดยมักจะทำให้ผู้ถูกกระทำรู้สึกกลัวหรือว่าไม่ปลอดภัยค่ะพฤติกรรมการสะกดรอยตามนะคะอาจรวมถึงการติดตามเหยื่อไปยังสถานที่ต่างๆการเฝ้าดูหรือสอดส่องกิจกรรมของเหยื่อการส่งข้อความหรือโทรศัพท์ที่ไม่พึงประสงค์การส่งของขวัญหรือจดหมายหรือการใช้โซเชียลมีเดียในการคุกคามหรือสอดส่องผู้ถูกกระทำค่ะ การสะกดรอยนะคะก็มีสาเหตุจากหลากหลายประการนะคะเราได้เห็นตามข่าวกันมากมายเลยนะคะอย่างเช่นการที่คู่รักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะอยากจะขอยุติความสัมพันธ์แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมหรือว่าการชื่นชอบบุคคลใดบุคคลหนึ่งจนถึงการคลั่งไคล้หลงไหลนะคะยกตัวอย่างเช่นนักแสดงหรือว่าไอดอลนะคะที่แฟนคลับบางคนเนี่ยมีความคิดว่าหลงผิดค่ะคิดว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยคือคนรักของตนจนตามมาด้วยการสะกดรอยค่ะการทำร้ายร่างกายหรือบางกรณีร้ายแรงไปจนถึงการฆาตกรรมค่ะ กรณีล่าสุดเลยค่ะเพิ่งเป็นข่าวมาเมื่อไม่นานเนี่ยเมื่อเช้านี้เองนะคะที่ดิฉันเห็นนะคะเป็นนักแสดงชาวไทยแล้วก็เป็นศิลปินนะคะที่ได้เข้าแจ้งความกับทนายนะคะหลังจากถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายหลายครั้งจนเป็นสาเหตุที่ทำให้เลิกกันนะคะแต่ว่าก็ยังถูกคุกคามและตามรังควานถึงบ้านมาโดยตลอดเพราะว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยรู้กิจกิจวัตรประจำวันของผู้ถูกกระทำสร้างผลกระทบและบาดแผลทางจิตใจให้กับผู้โดนกระทำอย่างมาก หรือเราไปดูกรณีศึกษาในประเทศญี่ปุ่นค่ะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะกับคดีของคาซูฮิโตะโคมัตสึค่ะมีการจ้างวานฆ่าแฟนเก่าของตนที่ชื่อว่าฮิโอริอิโนะค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะทางฝ่ายชายเนี่ยมีการคุกคามฝ่ายหญิงนานหลายเดือนสะกดรอยตามข่มขู่ครอบครัวหลังจากที่เธอขอยุติความสัมพันธ์จากเหตุการณ์การจ้างวานฆ่านี้นะคะทำให้ประเทศญี่ปุ่นกำหนดให้มีพรบกฎหมายต่อต้านการสะกดรอยขึ้นในปี สองพัน ค่ะ และในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบหก นะคะเกิดเหตุไอดอลสาวชาวญี่ปุ่นชื่อว่ามายูโทมิตะค่ะถูกแฟนคลับสะกดรอยทำร้ายร่างกายค่ะสาเหตุเพราะว่าแฟนคลับคนนี้นะคะเกิดอาการคลั่งไคล้ไอดอลสาวจนเกินขอบเขตมีการส่งของขวัญให้เกินเลยไปจนถึงการขอแต่งงานค่ะเมื่อไอดอลคนนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองไม่สบายใจเธอจึงนำของขวัญทั้งหมดไปคืนซึ่งทำให้ผู้กระทำเนี่ยมีความโกรธแค้นมีการโพสต์ขู่ฆ่าค่ะว่าจะทำร้ายร่างกายจะมีการฆาตกรรมไปโพสต์คอมเมนต์อยู่ใต้คอมเมนต์โพสต์ของไอดอลว่าจะมีการคุกคามทำร้ายร่างกายและจะเอาชีวิตเธอถึงตาย ถึงแม้ว่ามายูโทมิตะนะคะจะนำเรื่องนี้เข้าไปแจ้งความกับตำรวจนะคะแต่ว่าตอนนั้นตำรวจก็ได้อ้างว่ากฎหมายของญี่ปุ่นเนี่ยครอบคลุมเฉพาะการมีการสะกดรอยทางกายภาพและการส่งจดหมายเท่านั้นค่ะสุดท้ายค่ะ เธอโดนกระทำจากชายที่เรียกตัวเองว่าเป็นแฟนคลับ โดนแทงถึงหกสิบแผลที่คอที่หน้าอกแล้วก็ที่มือค่ะ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้เธอจะรอดออกมานะคะแต่ มันไม่สามารถทำให้เธอร้องเพลงได้เล่นดนตรีได้ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอรักเธอไม่สามารถทำได้ตลอดชีวิตค่ะ จนทำให้ในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะญี่ปุ่นก็มีการบังคับใช้กฎหมายต่อต้านการสะกดรอยตามในโซเชียลหรือว่า Cyber Stalking Law นะคะโดยห้ามส่งข้อความหรือแสดงความเห็นซ้ำๆต่อผู้อื่นผ่านโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มค่ะเกาหลีเองนะคะตอนนี้เขาก็มีการบังคับใช้กฎหมาย Stalker แล้วนะคะเดือนตุลาคมนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการแก้ไขอัตราโทษที่รุนแรงขึ้นห้ามให้ผู้เสียเอ่อห้ามห้ามการเข้าใกล้ผู้เสียหายหรือว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยในระยะร้อยเมตร ปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วค่ะยังระบุเพิ่มเติมว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเนี่ยสามารถถูกดำเนินคดีได้ทันทีนะคะโดยที่ไม่ต้องได้รับความยินยอมจากผู้เสียหายมาก่อน เหตุการณ์เหล่านี้นะคะเพื่อนที่ฉันเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะคะก็คงจะมีความเห็นที่น่าจะตรงกันนะคะว่าถ้าเกิดเราสามารถป้องกันเหตุนี้ได้ก่อนเนี่ยเหตุการณ์มันคงไม่บานปลายไปจนถึงการทำร้ายร่างกายหรือว่าการฆาตกรรมค่ะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะผู้ที่ถูกกระทำนะคะผู้ที่ถูกสะกดรอยเหล่านี้เนี่ยเมื่อเขาไปแจ้งความกับตำรวจค่ะคำตอบที่ได้รับกลับมาคือ แจ้งไม่ได้เพราะว่าเหตุยังไม่เกิด ท่านประธานคะการสะกดรอยนะคะคือการคุกคามทางจิตใจค่ะและเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะว่าบาดแผลทางใจของผู้ที่ถูกกระทำนั้นมันจะทิ้งร่องรอยไว้นานแค่ไหนท่านลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดท่านไปเดินไปไหนมาไหนต่อไหนเนี่ยแล้วท่านต้องหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าท่านไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่หรือที่ไหนที่ท่านโดนสะกดรอยอยู่เมื่อท่านวิตกกังวลมากๆส่งปัญหาถึงเรื่องการนอนค่ะท่านจะไม่สามารถอยากจะเอาชีวิตไปใช้ในที่สาธารณะท่านจะไม่อยากสามารถที่จะเอาเอ่อตัวเองไปทำกิจกรรมที่ท่านที่เคยชอบท่านจะปิดกั้นตัวเองปิดกั้นความสัมพันธ์ระหว่างท่านและคนอื่นต่อมาคืออะไรคะคือภาวะซึมเศร้าและโรคซึมเศร้าค่ะและนี่ยิ่งตอกย้ำนะคะให้สถานการณ์ปัญหาสุขภาพจิตของคนไทยที่ตอนนี้มีผู้ป่วยอยู่เป็นสิบล้านคนแล้วมันแย่ขึ้นไปอีกค่ะ แต่ท่านประธานคะเวลาเรามาดูโทษค่ะผู้กระทำผิดนะคะโดนปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทถ้าเกิดในที่สาธารณะโดนปรับเอ่อไม่เกินจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าเกิดมีการใช้อำนาจเนี่ยก็มีการระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโทษที่ผู้กระทำผิด ได้รับ กับสิ่งที่ผู้ถูกกระทำต้องโดนมันแทบจะเทียบกันไม่ได้เลยนะคะบาดแผลทางใจที่ผู้ถูกกระทำเขาได้โดนไว้เนี่ยมันอาจจะอยู่ตลอดไปมันจะทำลายทำร้ายคนคนหนึ่งนะคะให้เขาแตกสลายทั้งๆที่เขาพยายามใช้ชีวิตมาอย่างดีโดยตลอดแบบนี้มันยุติธรรมแล้วเหรอคะ ท่านประธานคะก่อนการจบการอภิปรายค่ะดิฉันอยากให้ท่านได้ฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ วันนั้นเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะผู้หญิงคนนี้แวะแวะเข้าปั๊มค่ะห้องน้ำแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มแห่งหนึ่งแถวถนนย่านรัชดาภิเษกแต่ด้วยเวลาที่มันดึกแล้วค่ะเธอก็เลยเพิ่มการระมัดระวังตัวเป็นพิเศษมือหนึ่งถือโทรศัพท์อีกมือหนึ่งถือมีดปอกผลไม้เข้าไปที่ห้องน้ำด้วยเมื่อเธอเดินเข้าห้องน้ำไปค่ะเธอรู้สึกตัวว่ามีคนเดินตามเข้ามาแล้วเข้าห้องน้ำห้องข้างๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามต่อนั้นคือความเงียบค่ะไม่มีเสียงล็อกประตูไม่มีเสียงการถอดกระโปรงหรือกางเกงไม่มีเสียงการทำธุระส่วนตัวใดๆทั้งสิ้นท่านอาจจะคิดว่านี่เป็นเรื่องลี้ลับใช่ไหมคะ The Ghost ต้องเข้าแล้วใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะคะก็เลยรอค่ะรอให้ห้องข้างๆเนี่ยทำธุระก่อนรอสองนาทีก็แล้วสามนาทีก็แล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลยเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยจึงยืนเข้าไปค่ะยืนเข้าไปเป็นส้วมที่แบบเป็นนั่งยองเนี่ยค่ะแล้วก็ชะเง้อค่ะพยายามชะเง้อว่ามันเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นเจอคือสายตาที่ประสบกันค่ะแต่เป็นสายตาจากผู้ชายหัวเกรียนค่ะ สิ่งที่เธอทำได้คือตะโกนถามแล้ววิ่งตามออกมาแล้วก็ตะโกนอย่างสุดเสียงเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ขัดขวางพยายามการหลบหนีของผู้ชายคนนั้นแต่สุดท้ายแล้วก็หนีออกไปได้ค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะผู้หญิงคนนี้โพสต์ Facebook ค่ะเพื่อให้เรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยช่วยเร่งรัดการสืบสวนหลังจากแจ้งความไปแล้วกว่าสองอาทิตย์นะคะพอเรื่องเป็นประเด็นขึ้นมาเป็นข่าวขึ้นมาตำรวจก็เลยเริ่มประสานงานค่ะแต่สุดท้ายค่ะก็จบที่การได้รับคำตอบว่ายังไม่สามารถแจ้งความทางอาญาได้เพราะว่าไม่มีหลักฐานชัดเจนว่านี่คือการคุกคามไม่มีคลิปหรือไม่มีรูปที่จะเป็นหลักฐานเอาผิดได้ ตอนนั้นค่ะผู้หญิงคนนั้นยังไม่รู้เรื่องกฎหมายแล้วก็ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นก็ยอมความค่ะ และใช่ค่ะผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ดิฉันเพิ่งเล่าไปคือตัวดิฉันเอง เหตุการณ์นี้นะคะ เป็นหนึ่งในปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้ดิฉันตัดสินใจทำอัตวินิบาตกรรมครั้งแรกในชีวิตและดิฉันไม่สามารถเข้าห้องน้ำที่ปั๊มเวลากลางคืนได้อีกต่อไปค่ะ ถ้าลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนที่ไม่มีสติไม่ทันได้รับรู้หรือว่าไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีภูมิคุ้มกันแบบดิฉันค่ะไม่กล้าลุกขึ้นมาต่อสู้เรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองควรจะต้องมีไม่ใช่นักแสดงไม่ใช่มีคนที่จะเป็นมีไม่ใช่คนที่จะมีพื้นที่ในการออกมาเรียกร้องแบบนี้ได้ไม่มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจหรือแม้กระทั่งไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการการเยียวยารักษาทางใจของเขาได้เนี่ยเราอาจจะสูญเสียเพื่อนลูกสาว ภรรยาแม่ของลูกโดยที่เราไม่มีทางรู้ได้เลยนะคะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามีบทบาทอะไรบ้าง เขาอาจจะเป็นลูกสาวคนเดียวที่ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเขาอาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะโดนแฟนขอแต่งงานสร้างครอบครัวใหม่หรือแม้กระทั่งจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกคนหนึ่งรอเขากลับบ้านอยู่ค่ะ ดิฉันจึงขอสนับสนุนนะคะการแก้ไขพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศนี้อย่างเต็มที่ค่ะเพื่อให้เราสามารถป้องกันปัญหาได้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นและเราอาจจะไม่ต้องเสียใครไปจากเหตุการณ์เหล่านี้ขอบคุณค่ะ